Yamaha Bell 80 สวยหมดจดทรหดเกินคุ้ม หนึ่งในปรากฏการณ์สำคัญของวงการรถจักรยานยนต์ในประเทศไทย และได้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อค่ายรถจักรยานยนต์สัญชาติญี่ปุ่น ที่ทำตลาดอยู่ในประเทศไทยในเวลานั้น ซึ่งปรากฏการณ์ในครั้งนี้ มีทางค่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าเป็นผู้เริ่มจุดกระแส ในปี 2524 ทางค่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าได้ทำการส่งรถในรหัส Yamaha Bell 80 เข้าสู่ท้องตลาด โดยมีคำนิยามถึงรถไว้ว่า สปอร์ตครอบครัว แต่บุคคลในวงการรถจักรยานยนต์ได้ให้คำนิยามไว้ว่ารถกระเทย ซึ่งเป็นการเปรียบเปรยไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ทำไมต้องเปรียบเปรยให้ Yamaha Bell 80 เป็นรถกระเทย คงต้องย้อนกลับไปก่อนปี 2524 ซึ่งรถจักรยานยนต์ในท้องตลาดประเทศไทยนั้น สามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ ๆ ได้แก่ 1. รถทรงผู้ชาย 2. รถทรงแม่บ้าน 3. รถทรงสกูตเตอร์ การที่ Yamaha Bell 80 ไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าอยู่ในรถประเภทใดกันแน่ เนื่องจากงานออกแบบนั้นมีความก้ำกึ่งระหว่างรถทรงผู้ชายและรถทรงแม่บ้าน สิ่งนี้ได้ส่งผลทำให้เกิดเป็นลูกผสมของรถทั้งสองประเภทขึ้น โดยถูกจัดรูปแบบให้เป็นรถประเภทสปอร์ตกึ่งครอบครัว หรือรถทรงกระเทยที่เราคุ้นชินกันนั่นเอง ทั้งนี้อาจเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ทางยามาฮ่าได้นำรถแม่บ้านในรุ่น Y80 มาเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการถอดบังลมออก และการเปลี่ยนโช้คอัพหน้าเป็นแบบ telescopic Yamaha Bell 80 มาพร้อมเครื่องยนต์ 2 จังหวะ 1 ลูกสูบ ขนาด 79 ซีซี ป้อนไอดีแบบ crankcase lead valve ระบายความร้อนด้วยอากาศ พร้อมทั้งระบบปอดไอดีแบบ YEIS ทั้งนี้สามารถทำแรงบิดสูงสุดได้ที่ 3.75 นิวตันเมตร ที่รอบเครื่องยนต์ 5,500 รอบต่อนาที จากข้อมูลสเปคเครื่องยนต์ของ Yamaha Bell 80 สามารถพูดได้เต็มปากว่าในยุคเริ่มต้นของรถสปอร์ตกึ่งครอบครัวนั้น ความเร็วความแรงยังอยู่ในรูปแบบของรถแม่บ้านเสียมากกว่า ถึงแม้จะมีการเพิ่มเติมระบบจุดระเบิดแบบ CDI รวมไปถึงปอดเก็บ ID YEIS แล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่สามารถเทียบเคียงกับรถทรงผู้ชายได้ ปัจจัยหลักก็คือทาง Yamaha Bell 80 ยังคงส่งกำลังด้วยเกียร์ 3 สปีดเหมือนกับรถแม่บ้าน เรียกได้ว่าเป็นการก้าวเดินครั้งสำคัญของทางบริษัท Yamaha ก็ว่าได้ ถือเป็นการเสี่ยงหัวก้อยครั้งหนึ่งของทางบริษัท การผลักดันให้รถประเภทใหม่ๆเข้าสู่ท้องตลาดนั้น ไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ สิ่งเดียวที่สามารถทำได้ก็คือการลุ้น หรือการภาวนาเพียงเท่านั้น ในช่วงเริ่มต้นของรถสปอร์ตกึ่งครอบครัวนั้น ถือว่าเป็นปกติที่จะไม่มีรถคู่แข่งค่ายอื่นๆ ลงมาทำตลาดแข่งขันด้วย เนื่องจากตลาดมีความสดใหม่มาก ยังไม่มีความแน่นอนใดๆก็ว่าได้ กว่าที่จะมีคู่แข่งมั่นใจกับตลาดรถประเภทนี้ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอยู่พอสมควร เมื่อไม่มีคู่แข่งคอยกดดันทำให้เกิดการแข่งขัน ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรีบเร่งพัฒนา เนื่องจากการพัฒนาเทคโนโลยีใดๆก็ตาม ล้วนมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอ ทำให้รถสปอร์ตกึ่งครอบครัวในยุคเริ่มต้น ไม่มีความแรงเท่าที่ควร สิ่งนี้เองทำให้เกิดความรู้สึกขัดกับนิยามที่ว่า Yamaha Bell 80 สปอร์ตกึ่งครอบครัว